ผมขอไปที่วาระที่ 3 นะฮะ พิจารณาอนุมัติงบการเงินสำหรับรอบปีสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2556 ครับ อันนี้ <coughs> รายงานต่างๆเกี่ยวกับการเงินเราก็ได้ส่งให้ท่านผู้ถือหุ้นไปแล้วนะฮะตามเอกสาร ประชุมที่ได้ส่งไป ครับท่านผู้ถือหุ้นท่านมีคำถามอะไรไหมครับ ครับถ้าไม่มีผมขออนุญาตให้ลงคะแนนเสียงนะครับ เพื่อพิจารณาอนุมัติ ท่านผู้ถือหุ้นท่านใดประสงค์จะไม่ลงคะแนนนะฮะหรือไม่เห็นด้วยกรุณายกมือครับ ครับไม่มีนะครับก็อันนี้ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บรวบรวมคะแนนแล้วก็จะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ